ผัดกะเพราหมูชิ้นนะครับ นี่ครับ สีสัน น่ารับประทาน เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีทำกันนะครับ นี่ครับ เครื่องมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอม แล้วก็กระเทียม ส่วนพริกที่เราใช้ใช้เป็นพริกแห้งนะครับ ปริมาณก็ตามความชอบส่วนตัวของตัวเองเลยนะครับ อาหารสูตรไม่ตายตัวนะครับ เครื่องเคียงก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ หมูสำหรับหมูเราจะใช้เป็นสันคอนะครับ ติดมันสักหน่อย จะได้ไม่กระด้าง สันคอจะมีออกรสหวานๆหน่อย หวานมันครับ
แต่ไม่ได้ธรรมชาติแต่ไม่กินของ
นำเครื่องลงไปโขลกนะครับ
ธรรมชาติ
โขลกแค่พอหยาบๆพอนะครับ ไม่ต้องแหลกมากเท่าไหร่ ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็มาตั้งกระทะเลย เทน้ำมันลงไป จากนั้นเราก็เอาเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้นะครับ เอาลงไปผัด ผัดให้มีกลิ่นหอมนะครับ แล้วค่อยเอาหมูลง นี่พอดีตอนเอาหมูลงคลิปมันหายนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ หมูก็รวนหมูไปเรื่อยๆ เอาให้เกือบสุกดีนะครับ จากนั้นเราก็ค่อยมาใส่นี่ครับ ซอสผัดอเนกประสงค์ นี่ทำเองนะครับ ไม่ได้ซื้อมา สูตรทำเองเลย เราจะได้ไม่ต้องไปเทซอสที น้ำตาลที อย่างนั้นมันเสียเวลาครับ เดี๋ยวว่าจะลงสูตรทำซอสผัดอยู่ครับ เดี๋ยวหมดแล้วครับเนี่ย ใกล้จะทำแล้ว ทำแบบนี้ครับ เวลาลูกค้ามาสั่ง รสชาติจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ รสชาติจะคงเดิมตลอด ผัดไปจนหมูสุกนะครับ โอ้ สีสันเริ่มน่ากินแล้วครับ หมูสุกแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราเลยครับ ใส่ไปเยอะเลย แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็คลุกเคล้า แค่นี้เองครับ เสร็จเรียบร้อย ทำง่ายมาก นี่ครับ สีสันน่ารับประทานมากครับผม จะเป็นกับข้าวก็ดี กับแกล้มก็เลิศเลยครับ ผัดกะเพราหมูชิ้น เดี๋ยวลองชิมดูครับ น้ำองุ่นครับ สักเป๊กหนึ่ง พอจะได้โล่งๆ นี่ครับ โอ้ย แกล้มชั้นดีเลย กับข้าวก็ได้